เราต้องแตะ ค่ะนักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนอ่านในใจ เรื่องคำนามนะคะอ่านและสังเกตคำนาม
ค่ะหนูอ่านเสร็จ
อ่านแล้ว อ่านเสร็จแล้วรอเพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆยังเข้ามาน้อยมากค่ะแค่ยี่สิบเก้าคน ค่ะ นักเรียนที่อ่านจบแล้วอ่านหลายๆครั้งเพราะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกให้อ่านให้ฟังด้วยนะคะเช่นประโยคที่หนึ่งเด็กๆกำลังเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้า คำว่าเด็กๆเป็นคำนาม คำว่าฟุตบอลเป็นคำนาม คำว่าสนามหญ้าเป็นคำนาม ค่ะ ตอนนี้เข้ามายี่สิบเก้าคนแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปประโยคที่สอง มีคนทำข้าวเหนียวมูนมาขาย นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินครับ ครับ
ค่ะถ้าได้ยินนักเรียนอ่านตามครูไปด้วยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะปิดไมค์เลยค่ะ อ่านตามไปในใจนะคะเพราะเดี๋ยวครูจะเรียกให้นักเรียนอ่านให้ครูฟังด้วย นักเรียนต้องอ่านได้ด้วยก่อนที่จะรู้จักคำนาม ถ้าอ่านไม่ได้ก็ไม่รู้จักว่าคำนามคืออะไร นะคะประโยคที่สองเขาบอกว่า มีคนทำข้าวเหนียวมูนมาให้ยาย คำว่าคนเห็นไหมคะ เป็นคำนาม คำว่าข้าวเหนียวมูนเป็นคำนาม คำว่ายายเป็นคำนาม อ่านตามครูหรือยังคะเด็กๆ อ่านตามไปในใจนะคะ ต่อไปประโยคที่สาม ยายรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ ยาย ข้าวเหนียวมูน มะม่วงน้ำดอกไม้ เป็นคำนามนะคะ อ่านตามแล้วนะคะ ต่อไปนะคะประโยคที่สี่ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ บ้านของเด็กชายไก่แจ้ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลูกต้นกระถิน พริก นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำนาม ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะฟังและอ่านตามไปนะคะ คำว่าบ้าน คำว่าไก่แจ้ คำว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ คำว่ากระถิน คำว่าพริก เป็นคำนาม นะคะ ตอนนี้นักเรียนรู้จักคำนามแล้วเนาะ เราก็จะสรุป
เช่นเคย
ค่ะเราก็จะสรุปได้ว่า คำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของสถานที่ นะคะ ต่อไป โหระพา กะเพรา แค และขี้เหล็ก
คำสรรพนาม
โหระพา โหระพา
เป็นคำสรรพนาม
เป็นคำนามค่ะ กะเพรา แค ขี้เหล็กเป็นชื่อพืช ชื่อพืชเป็นคำนามค่ะ ค่ะต่อไปไก่แจ้ อยู่กับอาหนอที่กรุงเทพ เพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ ไก่แจ้เป็นชื่อคน อาหนอดเป็นชื่อคน กรุงเทพเป็นชื่อจังหวัด คอมพิวเตอร์เป็นชื่อสิ่งของ ทั้งหมดเป็นคำอะไรคะนักเรียน เอ่
คำนาม
อ
คำนาม
เป็นคำอะไรคะ
คำนามคำนามครับ
เอ่อเลขเลข เลขที่หนึ่ง
คำนาม
อ่าเป็นคำนามครูได้ยินเสียงเจ้าแจ้วเก่งมากตอนนี้เข้ามาสามสิบสี่คน ค่ะ สรุปได้ว่านักเรียนรู้จักคำนามแล้วเนาะ เราไปต่อกันไหม ไปต่อในเรื่องของคำอะไรคะ
คำนาม
คำนามแล้วมีคำอะไรอีกที่เรียนไปแล้ว มีคำสรรพนาม สรรพนามแล้วมีอะไรอีก คำกริยาสามชนิดเนี้ย
กริยา
สามชนิดเนี้ยออกสอบนะคะ ไปภาคไปภาคเรียนนะคะ นักเรียนอ่านแล้วทบทวนได้จากหนังสือภาษาพาทีนะคะเพื่อเตรียมสอบในสัปดาห์ต่อไป ตามกำหนดเวลาที่โรงเรียนกำหนด จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำในคาบภาษาไทยตามตารางนะคะ ทั้งหมดสามสิบข้อ วันนี้ก็เริ่มทบทวน ทั้งสามเรื่องนี้นะคะ ด้วยการนักเรียนอ่านหลายๆครั้ง และทำความเข้าใจ แล้วก็ จำแนกคำให้ถูกต้อง โอเคไหมคะ?